ยีราฟไหนโดมทำไว้ เออ แมว ไหนแมว ตัวแมวอยู่ไหน สุนัข โอเค
สุนัขเลย
ผ่าน ผ่าน ลืมทำตอนนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ อันนี้อะไร เรือ
ไม่ใช่ มันไม่คู่กับอันนี้ มันต้องคู่กับอันนี้เนี่ย
เรือคู่กับอะไร เครื่องบิน พูดสิ
ใช่
อันนี้อะไร นม คู่กับอะไร
น้ำ
น้ำ ดินสอ
คู่กับกันบ้าน
หนังสือ
ใช่
อันนี้อะไร
แอปเปิลแอปเปิล
โอเค ไข่โยง พูดสิ
แอปเปิล
อะไรวงกลม
ลม
อันนี้อะไร
ส้มลมบง
เออ
อันนี้
มังคุด
มังคุดลมบง
สุนัขไข่ อันนี้รูปอะไร
เครื่องบิน
เครื่องบินอะไร
เครื่องบินไม่พัดหน้า
แล้วอันนี้อะไรโดมทำ
ส้ม
เออ ส้ม ตา
ปาน
วงกลมตาไหน วงกลมหรือยัง
แม่ นี่ไงตา
ต่อไปหู ไหน วงกลมหรือยัง
แม่แม่
มือวงกลมหรือยัง
วงกลมแล้วมีหูไหมอะ
ต่อไป
มาคะมีจมูกไหมเขาไม่มีจมูก
เออ ไม่มีก็ให้เราถ่ายไง ต่อไปให้วงกลมภาพสิ่งของที่รับประทานได้ อันไหนที่รับประทานได้ อันนี้กินได้ไหม อะไร
ไม่ได้
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ได
อันนี้อะไรไข่วงกลมเลย
้
กินได้วงกลม
ใช่ ต้องทอดก่อน
เออ วงกลม
อันนี้สุก
วงกลมเฉพาะของมันสิ
ได้ฮะ
อันไหนกินได้อีก อันนี้กินได้ไหม
กินได้
วงกลมเลย อันไหนกินได้อีก
อันนี้กินได้
วงกลม
แต่ตัวนั้นก็กินได้
เออ
แกเจ็บ
โอเค ผ่านไป กากบาททับ สัตว์ที่มีเสียงร้อง ตรงกับคำที่กำหนดให้ เมียวเมียว
คือแมว
วงกลม กากบาททับ เออ ทำใหญ่ๆสิ ทำให้มันสวยๆ
อันนี้อย่าเพิ่ง โอเค
กาบกาบ
เป็ด
เออ กากบาท
เป็ดมีสองตัวจัง
เออ อุดอุด
เนี่ย
เออ เออ
มาทำไมเป็ดมีสองตัว
เอาให้เลือกแต่ละแถว ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน อันนี้อะไร
หมอ
อ้าว ไหนหมอภาพหม
นี่
จุดอยู่ไหน โยงมา อันนี้อะไร
คนก่อสร้าง
อยู่ไหน อันนี้อะไร
เหมือนปลากเหมือนกากบาท
นี่อะไร
คุณหมอ
พยาบาล
พยาบาล
ลากไป ให้นักเรียนลากเส้นแล้วบอกว่ามีชื่อว่าอะไร อู้หน้าสุดท้ายแล้วทำให้เสร็จเลยจะได้ขึ้นอันใหม่เหมือนเพื่อน อันนี้ลูกอะไร
มะม่วง
ลากเลย โอ้ ทำอันเดียวรวดเดียวเลย เนื่องจากขี้เกียจ ใช่ไหม แต่ก็ทำ เสร็จหรือยัง
ใช่แล้ว
ตุ้มทำสวยไหมครับ
น้ำสายไหมครับ
ต่อไป
เอากลับด้านแล้ว
กลับด้าน วงกลม ภาพที่เล็กกว่า อันไหนเล็กกว่า สองอันนี้
อันนี้มันใหญ่เกินอ่ะมันน่าจะให้ผู้ใหญ่กินนะ
อันไหนเล็ก
นี้
วงกลมเลย
ใส่ให้เด็กกิน
ต่อไปอันนี้สับปะรด
แต่นะให้ผู้ใหญ่กิน
อันไหนเล็ก วงกลมอันนั้น
อันนี้
วงกลม
หัวมันแหลมเลย
โอเค ต่อไป วงกลมภาพที่สั้นกว่า อันไหนสั้นกว่า
นี่ไง
วงกลม
นี่มันของเล่นชัดๆ
ต่อไป อะไร
อันนี้เล็ก
เล็กกว่า วงกลม
ต้องสี่เหลี่ยมมัน
ต่อไป
ดินสอ
ดินสออันไหนเล็ก
อันนี้เล็ก
วงกลม ต่อไป สาย
สายตลับเมตร
ตลับเมตรความยาว วงกลม อันไหนสั้น
อันนี้
วงกลม อันนี้อะไร
อ่ะ หมดด้านแล้วเนี่ย
อันนี้อะไร
สับปะรด
โอเค ผ่าน แล้วก็ลากเส้น ลากหรือยัง ลากยังไม่หมด อันนี้อันสุดท้ายละ ลากเลย